ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ
เราน่าจะได้เห็นภาพจากการเปลี่ยนแปลงในเชิงบุคคลเนี่ยเมื่อเราขยายจากตัวเราไปสู่ผู้เรียนไปสู่เครือข่ายแล้วมันทำให้เกิดภาพของการพัฒนาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนโดยที่ไม่เกิดจากการบังคับเชิงนโยบายแต่ว่าเกิดจากแรงบันดาลใจภายในเนี่ย
สิ่งที่มันอยู่ในเนื้อในตัวของเราที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเอาไปช่วยได้นะก็คือจิตตปัญญาศึกษาค่ะเราฟังคนเป็นเนาะ เราเก็บประเด็นเพื่อเอาไปแก้ปัญหาได้ เราเข้าใจตัวเอง เราเข้าใจผู้อื่น มันก็ทำให้การทำงานมันสนุกขึ้น แล้วก็การทำงานนั้นดูเป็นมิตรมากขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าบทบาทของอาจารย์มันคือการที่เรามีงานวิจัยและบริการวิชาการที่เราจะใช้บทบาท2บทบาทนี้แหละที่จะไปแก้ปัญหาผู้คนและสังคมพัฒนาศักยภาพด้านในให้คุณครูก่อนแล้วคุณครูอะค่ะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานของเขาอะเขาจะมีความทุกข์น้อยลง ความสุขก็อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วจะเผื่อแผ่ตรงนี้ไปสู่เด็กได้
ก็รู้สึกว่าเมื่อเราเข้าร่วมกับจิตตปัญญาเนี่ย คุณครูที่ปรับตัวเองได้ ก็สามารถสื่อสารกับเด็กได้ ไม่ตัดสินเด็กอะค่ะ ว่าทำไมมาโรงเรียนสายอะ สายเพราะอะไร รับฟังมากขึ้น ให้โอกาส แล้วพอมาทำงานด้วยกัน เราได้ลงพื้นที่เนี่ย เราจะเห็นสภาพจริงๆเลยว่า เราต้องเปิดใจ แล้วก็รับฟังเด็กให้มากขึ้นค่ะ ในมุมส่วนตัวเมื่อเข้ามาทำงานกับจิตตปัญญาแล้วรู้สึกแฮปปี้ค่ะ
เราทำจิตตปัญญาจิตศึกษาเนี่ยโรงเรียนเรามีแต่ดีขึ้นครูเราดีขึ้นงานเราดีขึ้นไม่ใช่แค่ในโรงเรียนนะคะมันออกไปสู่ข้างนอก เพราะว่าตอนนี้ค่ะอย่างเช่นเราส่งผลงานอะไรเราส่งพร้อมกันหมดทั้งโรงเรียน8ท่าน9ท่านเราได้พร้อมกันหมด อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นการปรับอย่างเช่นปรับเงินเดือนอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือ เราไม่ได้รู้สึกต้องแข่งแย่งอะไรกันแล้วค่ะเราได้เวียนกันค่ะ เราก็จะรู้สึกเสียสละเข้าใจกันแล้วอย่างพี่ที่จะเกษียณก็ให้เขาไปก่อนเขาเหลือเวลาไม่มากแล้ว
ใจกันแล้ว
<laughs> เราก็คิดอย่างนี้เราก็สบายใจพี่เขาเหลือเวลาไม่มากเราก็ให้พี่เขาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็หลังจากที่ผ่านเนาะผ่านกระบวนการจิตตปัญญาศึกษามาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรา รู้จักตัวเองมากขึ้นพอเรารู้จักตัวเองเนี่ยเราก็สามารถบริหารจัดการตัวเองได้ดีมากขึ้นแล้วเราก็จะ มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับที่ได้มารู้จักกับสิ่งนี้เนาะแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีมากขึ้นครับ
หัวใจสำคัญของจิตปัญญาอันหนึ่งก็คือการที่เราสามารถจะรู้สึกมั่นคงปลอดภัย มั่นคงปลอดภัยด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะไม่ปลอดภัยยังไง กระแสนโยบายความเรียกร้องต่างๆจะมาแต่ว่าเราสามารถที่จะนิ่งๆและรู้สึกมั่นคงปลอดภัยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามั่นคงปลอดภัยเนี่ยการนอนพักผ่อนจะได้เต็มที่ถ้าเราไม่มั่นคงปลอดภัยสมองมันจะหาทางคิดทำยังไงว่าทำยังไงทำแล้วก็ไม่ค่อยมีคำตอบเนาะก็จะคิดต่อยอดไปเรื่อยๆอันนี้เป็นภาระสมองเรามันกินกลูโคสเยอะนะครับเวลามันคิดอ่ะ แต่เราก็ห้ามคิดไม่ได้แม้การทำให้ข้างในมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันไม่สามารถจะทำด้วยการคิดนะครับ เอาคิดให้มันมั่นคงแหละเวลาที่มันสัญญาณมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยมันมาจาก การกลับมารับรู้ความรู้สึก ยอมรับและอยู่กับมันด้วยความเข้าใจด้วยความรู้สึกว่าเป็นธรรมดาเป็นความเป็นธรรมชาติแบบนี้การวางใจแบบนี้ทำให้เกิดความมั่นคงภายในเรามองระบบการศึกษา เป็นการใส่จากข้างนอกเข้าไป พอกพูนนะพอกพูนความรู้เพิ่มพูนความรู้แต่มิติการศึกษาอีกมิติหนึ่งคืองอกงามมาจากภายใน เพื่อจะนำออกมาซึ่งการนำออกมาเนี่ยมันมาจากศักยภาพภายใน ง่ายๆเลยเราก็ต้องถามว่าอะไรที่มันเบียดบังศักยภาพอันนั้น ก็คือความกลัวนั่นแหละเบียดบังไม่ให้ข้างในมันออก เนี่ยเรื่องทำให้หายกลัวแต่ว่าจิตปัญญาไม่ได้ทำให้หายกลัวแต่ทำให้รู้สึกว่าความกลัวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเราไม่ต้องตอบโจทย์ด้วยความกลัวเราตอบโจทย์ด้วยคุณค่าและความหมายอันนั้นความมั่นคงก็จะเริ่มเกิดขึ้นค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงขึ้นนะครับพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้น
เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครูของครูเนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริงๆ เพราะว่าครูที่ออกมาสู่ระบบการศึกษาส่วนใหญ่ก็มาจากมหาลัยราชภัฏเนี่ยค่ะ แล้วพอเราไปทำงานกับอาจารย์ คณะครุศาสตร์หรือว่าคณะอื่นๆเนี่ย ซึ่งเขาผลิตครูที่จะออกไปอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ตอนนี้เราเห็นผลเลยว่านักศึกษาที่เขาผ่านการเรียนรู้จากอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยเขาก็เอาสิ่งที่ได้รับการบ่มเพาะเนี่ยออกไปทำกับเด็กๆในชั้นเรียน และตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันก็ขยายตัวไปในระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ คนแปลกหน้าที่เคยพบกลายเป็นเพื่อนใหม่มิตรภาพมันเกิดขึ้นได้เมื่อเธอเปิด